อันนี้เป็นผู้ชายของเรานะคะ นี่คือผู้ชายของเราค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซอก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะไปทำในวันนี้เนาะแล้วก็จะพาทุกคนไปทำด้วยกันด้วยค่ะแต่ก่อนจะไปอยากจะพาทุกคนดูที่ที่เราจะราดพื้นซีเมนต์กันก่อนนะคะก็คือวันนี้ จ้างคุณลุงที่สวนแอปเปิลนะคะมาขุดดินให้ค่ะคุณลุงมีรถแมคโครนะคะมาเกลี่ยหน้าดินให้ตั้งแต่หน้าเถียงนานะคะไล่ลงไปจนถึงหน้าห้องเราเลยค่ะเพื่อที่จะราดพื้นซีเมนต์กันค่ะทุกคนก็คือดีใจมากนะคะเราจะมีพื้นซีเมนต์กันตั้งแต่หน้าเถียงนาเลยค่ะต่อไปเราจะนั่งทำกิมจิตรงนี้ล้างผักตรงนี้นะคะไม่มีดินเลยค่ะนี่ๆๆราดตั้งแต่หน้าเถียงนาซอเนี่ยค่ะ ลงไปจนถึงหน้าห้องตรงนู้นเลยค่ะทุกคน ดีใจมากเลยค่ะ นี่จ้ะราดมาเลยค่ะตั้งแต่หน้าเถียงนาเนี่ยค่ะเนี่ยราดแมวด้วยนะคะสองตัวเนี้ย <laughs> ราดพื้นปูนทับแมวด้วยค่ะนอนเล่นดินกันสนุกสนานมากเลยค่ะเจ้ารวยกับเจ้าทองหอมกลิ่นดินนะคะ พากันเล่นนอนเล่นกันสบาย
ตัวเนี้ย เราเอาดินถมไหมเนี่ยเอาดินถมเลยไหมตอนเนี้ยฮะ รถจะมาถ่ายแล้วนะถมเลยไหมคะ วันนี้นะคะซอกับครอบครัวนะคะ มาช่วยคุณลุงเก็บแอปเปิลค่ะ วันนี้เก็บกันเป็นวันสุดท้ายนะคะ เก็บให้หมดสวนเลยค่ะ เพราะคุณลุงนะคะก็ไปช่วยไถดินที่สวนนะคะ ไปไถดินแล้วแกก็ไม่เอาตังค์เอาตังค์กับพวกเราน้อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมา เก็บแอปเปิลช่วยคุณลุงค่ะ ตอบแทนแกนะคะ ที่แบบว่าไปทำดินให้แล้วก็เอาตังค์กับพวกเรานิดหน่อย วันนี้ซอจะพาทุกคนนะคะลงมือค่ะ ช่วยคุณลุงเก็บแอปเปิลนะคะ ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะก็จะเป็นอาจุม่าค่ะ หรือคุณป้านะคะอาจุม่าหมายถึงคุณป้าค่ะ ภาษาเกาหลีอาจุม่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือคุณป้านะคะ คุณป้านะคะ ก็มารับจ้างเก็บแอปเปิลเหมือนกันค่ะ แล้วคนนี้ก็คุณป้าค่ะออกมา 안녕하세요 คนนี้ก็คุณป้าค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คุณป้าค่ะ ค่ะ นี่นะคะ มาเก็บแอปเปิลนะคะ วันหนึ่งนี่ตกอยู่ประมาณ 150,000 วอนนะคะ ทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกวันละ 4,000 บาทนะคะ เนี่ยมาเก็บแอปเปิล1วันเนี่ยตั้ง 4,000 บาททุกคน ซออยากมารับจ้างมากเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ ซอออกมาตอนเที่ยงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราลงมือช่วยคุณลุงเก็บแอปเปิลให้หมดเลยค่ะ ไปค่ะ
วันนี้นะคะซออยากจะมาขอขอบคุณพี่ๆนะคะ แล้วก็น้องๆ FC คุณลุงคุณป้านะคะ คุณน้าคุณอานะคะ หลายท่านมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยไปกด report นะคะ เพจปลอมค่ะ มันมีเพจปลอมอยู่เพจหนึ่งเนาะเขาเพิ่งทำขึ้นมาแล้วเขามาดูดเอาคลิปของเราอะไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองโดยที่เขาไม่ได้ลงทุนทำอะไรสักอย่างเนาะแล้วคราวนี้นะคะเพจก็ปลิวไปแล้วค่ะตื่นขึ้นมานะคะ ได้ฟังข่าวดีถึงกับดีใจมากๆเลยค่ะซอและครอบครัวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนไปช่วยนะคะ ก็คงทำไม่ได้ค่ะซอลำพังก็ทำไม่ได้นะคะ มันต้องช่วยกันหลายๆคนเนาะก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ วันนี้รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะซอสัญญานะคะ ก็จะทำคลิปวิดีโอต่อไปให้ทุกคนได้ดูอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ น้ำใจนะคะที่มาช่วยกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้ก็นั่งเก็บเลยนะคะทุกคน กลิ่นมันก็จะหอมๆอ่อนๆนะคะ หอมไม่ค่อยแรงมาก แต่ว่าในโกดังที่เขา เก็บแล้วเขาก็เอาแอปเปิลนะคะ ไปเก็บไว้ในโกดังค่ะ ในโกดังแอปเปิลนะคะ หอมมาก เหมือนมีใครเอาน้ำหอมมาฉีดอะค่ะ กลิ่นแอปเปิลเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นรู้สึกไหมว่ากลิ่นแอปเปิลที่เราได้กลิ่นน้ำหอมแอปเปิลอะไรนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ กลิ่นเดียวกันเลยค่ะ เหมือนมีใครเอาน้ำหอมมาฉีดอะ แล้วมันก็ติดตามผิวหน้าเรานะคะ แล้วก็แบบ แก้มก็หอมค่ะ หอมกลิ่นแอปเปิลเสื้อผ้าก็หอมนะคะ เข้าไปโกดังอะ อยู่สักประมาณ10นาทีออกมาตัวเนื้อตัวนะหอมมากค่ะ ตอนนี้นะคะซอกำลังซื้อต้นแอปเปิลค่ะมาปลูกนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ฟูจิเลยค่ะ เป็นต้นใหญ่นะคะ ก็คือซื้อมาก็คือปลูกปุ๊บได้กินเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องรอนาน เอามาสัก2ต้นค่ะ ไม่ปลูกเยอะเพราะว่าแม่บอกว่าพวกผลไม้ปลูกแล้วแมลงเยอะนะคะ แบบตัดไม่เหนื่อยนะคะทุกคนอากาศเย็นสบายแล้วก็มีกลิ่นหอมของแอปเปิลนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็กินได้ทันทีเลยค่ะทุกคน แต่กินเต็มที่ก็ได้2ลูกค่ะ อิ่มนะคะ จริงๆมีผู้ชาย มาอยู่ใกล้ๆ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นผู้ชายของเรานะคะ นี่คือผู้ชายของเราค่ะ
아야야.
สวยๆจ้าสวยๆนี่เลยค่ะแอปเปิลค่ะแอปเปิลฟูจิ โอ้ยลูกนี้อย่างใหญ่ โอ้ โหสวยมากทุกคน <laughs> พูดเสียงดังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวอาจุมานะคะคุณป้าแตกตื่น โอ้โหทุกคนจ๋า งามขนาดเลย น่ะใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะคะ <laughs> หนักค่ะหนักหนักลูกนี้3ขีด 3ขีด3ขีดลูกนี้ก็2ขีดค่ะ2ลูกนะคะ5 2ลูกครึ่งกิโลค่ะ แอปเปิลจ้าแอปเปิลค่ะแอปเปิลฟูจิจ้าเก็บวันนี้วันสุดท้ายค่ะทุกคนเก็บหมดสวนเลยค่ะ โอ๊ยไอ้กู
어지러? 어지러?
한 번에 맞아. 월요일에 가갖고 공치고 왔어.
왜?
젓가락이 써서 먹으면
큰 걸로 갖고 오지 그랬어.
젓가락 저 안에 잔뜩.
저게 남네.
여럿이 먹어야.
서서 먹어야 많이 먹지.
야, 많다. 엄청 많다.
이게 뿌르니까 점점 많아지지.
이거 다 먹겠나?
다 먹. 이게.
아유, 이것도 엄청 많아.
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะซอก็ได้ย้ายมาอีกที่หนึ่งค่ะ ตอนแรกก็เก็บแอปเปิลช่วยคุณลุงอยู่นะคะ เก็บเสร็จแล้วค่ะทุกคน เก็บเสร็จบ่าย 3:30นะคะ เก็บจนเกลี้ยงสวนแล้วค่ะ ได้เยอะมากค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็มาบ้านเพื่อนแม่ย่าค่ะ จะมาเก็บหัวไชเท้านะคะ เพื่อนแม่ย่านะคะ เขาก็จะปลูกผักเผื่อแม่ย่าทุกปีแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ปลูกผักกาดขาวเผื่อแม่ย่านะคะ ส่วนปีนี้เป็นหัวไชเท้าค่ะทุกคนดูเยอะมากเลยค่ะ เป็นสวนเล็กๆเนี่ยค่ะ ปลูกเผื่อกันนะคะ เขาเป็นเพื่อนกันค่ะ เดินเล่นด้วยกันอยู่ตอนนี้ นี่ไง
야, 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 아이고.
ดูตุ้งตุง
너 보면은 맨날 이렇게 짝짜로 갖다 그러다 그래도 이렇게 굽혀서 조금 이렇게 보내면은 딱 맞구먼 이런 게.
<laughs>
이거 맛있는 거 짝짜로 먹으면 맛있는 거 그냥.
อุ้มไม่ขึ้นนะ ตุ้งตุง
아이고, 짝짜로 먹고 맛있다고 그러다. 애기들이? 이.
그러게요. 실핀
자루를 갖고 오지 그래. 가서 보면 놔둬.
깜빵 깜빵.
그냥 그대로 싣고 가야 돼.
아, 엄마 어디 여기 이렇게?
이 어제 뽑던 두 줄 뽑아.
여기 이렇게.
어제 그거 가져간 건 짱도 먹었어?
เหมือนมะละกอเลยค่ะ
마당 샀잖아. 아우, 마당 샀어? 이쪽. 우리 살림집 앞쪽. 왜? 거기 애들이 좁아갖고 방을 데크 있는 데를
อุ้ย
거기 또 데크를 또 내야 하잖아.
ค่ะหัวไชเท้า เหมือนมะละกอค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
안녕하세요.
안녕하세요. ใบก็ทานได้ค่ะ ใบเอาไปตากแห้งนะคะ แล้วก็เอามาทำแกง ทำผัดก็ได้ค่ะ ใบหัวไชเท้า ไม่ต้องออกแรงเลยค่ะทุกคนค่ะ ดึงเบาๆก็หลุดแล้วค่ะ เนี่ยถอนได้แล้ว
아니,
ได้กว่า แอปเปิลค่ะ เมื่อกี้เก็บแอปเปิลแล้วคุณลุงก็ให้แอปเปิลมาลังนึงใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ ใส่ถุงใส่ถุงแบ่งเพื่อนบ้านค่ะ คนละถุงคนละถุง
아니야. 거기 맞아. 우와, 이거.
อันนี้ใหญ่นะแล้วก็2 กิโล เอาหมูปิ้ง หมูปิ้งเอ้ย หมูปิ้งมา ฝึกถอนบุกหมูปิ้ง
หมูปิ้งเปียงคนช่วยทำงาน
어, 뭐야, 지금 다, 그럼 나가요? 나와도?
아, 나가야 뭐 할아버지가 괜찮아.
나와요? 아이,
뭘 할아버지가 아주 이북 할아버지 뺏어 마른 거 마냥 그렇게 생겼겠네.
아, 나온다고요? 어.
에그 빼요 신나겠다니. 지금도 하얀 차 걸어 갔어.
ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ
뭐 사러 가려고? 몰라, 뭘 사러 갈라. 뭐 살라고 그래?
อันนี้โบเฮโยปะจันนะจิจันนะจิ 짰지. วันนี้ซอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงเราก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ